สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เอ้ย วันนี้นะคะเรามีนัดที่จะมาอัลตราซาวด์ดูเพศกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ดู ก็คือลุ้นมากตอนนี้ที่บ้านก็คือทายกันมาแบบผู้ชายผู้ชายผู้ชายเอาก็ทายผู้หญิงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบจะได้ผู้หญิงผู้ชาย
มา
มาวัดแป๊บเดียวมาวัดแป๊บเดียว
来来看一下，来
ดูช้างดูช้างดูช้าง
สูงแค่ไหน来，谢谢来看个高。
นะคะคุณพ่อคิดว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะเป็นผู้ชาย
<laughs> ตอนนี้ทุกคนในบ้านก็ถ่ายเป็นผู้ชายหมดแล้วแหละเพราะว่าอยากได้ผู้ชายกันทุกคนเลย
เฮ้ยมันน่าจะใช่อยู่
ไอ้ยะถ้าได้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะ
ผู้หญิงก็ดี แต่แค่ทายว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
<laughs> ทายผู้ชายไว้ก่อนใช่ไหม
ทายไว้ก่อนเพราะเหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะกว่า
<laughs>
3 days later.
อ่ะผู้หญิงผู้ชาย กระเทย
<laughs>
เอาดีๆสิเอาดีๆ
เอาดีๆผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเขาเปิดให้ทายแล้ว เอา
อยากได้แต่หลานสาวหรือไง
ใช่ เพราะว่าหลานชายลูกชายมีแต่กระเทย
สวัสดีค่ะก็ยิ้มนะคะ คือดีใจมากที่เมษานะคะมีน้องคือเพื่อนไม่ได้แพ้ท้องมากเหมือนกับท้องน้องทารานะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไม่ได้เปลี่ยนไปมากอะไร ก็เลยคิดว่ารอบนี้เพื่อนน่าจะท้องเป็นลูกผู้ชายมากกว่านะคะ ก็ใจจริงก็คือต่อให้น้องจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะคะ ที่เพื่อนจะมีน้องคนที่สองให้มาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนทารานะคะ
วันนี้ก็น้าแนนนะคะจะมาทายว่าหลานคนที่2จะเพศอะไรนะคะ ดูจากลักษณะของเมษาแล้วไม่ค่อยเป็นสิวไม่ค่อยเป็นผื่นอารมณ์ไม่ค่อยสวิงอะไรอย่างเงี้ยคนที่แล้วอารมณ์สวิงค่อนข้างเยอะแล้วก็ฮอร์โมนเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วก็ออกมาเป็นผู้หญิงเนาะคนที่2คิดว่าไม่เปลี่ยนเยอะก็น่าจะเป็นผู้ชายเดี๋ยวยังไงเราก็มาลุ้นกันละกันเนาะว่าเป็นเพศอะไรนะคะขอให้คุณแม่เมษานะคะสุขภาพแข็งแรงนะหลานที่ออกมาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อารมณ์ดีเหมือนทาราด้วยเลยนะไว้เจอกันช่วงต้นปีหน้านะคะ
ป้าหยีอยากได้น้องอยากได้น้องผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
ซื่อๆล่ะ
ผู้ชาย
วันนี้ใส่สีฟ้าพร้อมเลยนะคะชุดสวยชุดสวย โอเคเราไปลุ้นกันนะ ว่าไงคะใส่สีชมพูทีมผู้หญิงเหรอ
ลูกสาวค่ะ แต่ถ้าลูกชายก็นี่
<laughs> ได้เหรอได้เหรอ
ได้
อะไรเอาติตีมาเหมยเหมย อ๋อไม่ โป่งเออโป่งโป่ง
เลยทำให้แต่ละคน
นะคุณป๊าป๊านะคะกำลังจัดแจงลูกโป่ง
是啊是啊，爸爸在等着
มาพี่หมงพี่หมงทีมไหน ลูกสาวลูกชาย
ลูกชายจ้าบอย
เออบอย
นี่สีฟ้า
ฮะ
ฟ้า
สวัสดีค่ะคนสวย อันนี้ทีมไหนคะ
ทีมผู้ชายค่ะ
ทีมลูกชายค่ะ ลุงเต้อันทีมไหนคะ
อะไรคือทีมไหน
ทีมลูกชายเหรอ ทีมลูกชายนี่ไงกางเกงยีนสีน้ำเงิน
ฉันก็ไม่มีสีฟ้านี่ไงสีฟ้า ใส่เสื้อสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ อ๋อ นี่ไงพอดีเลย
เอ๊ะเศร้า
แป๊บนึงยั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 ง
ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมีทั้งสีฟ้าสีชมพู
อันนี้คือ
มันอยู่ข้างใน
ถ้าสี
ข้างในเป็นสีอะไรอันนั้น
ข้างในเป็นสีอะไร สีฟ้าคือผู้ชาย สีชมพู
สีฟ้า
สีฟ้า
หนึ่งศูนย์
สีฟ้า สีจริงๆเหรอทำไมมันไม่เห็นสี
สอง
หนึ่ง ลูกชายจริง
สีฟ้า ผู้ชายผู้ชายเดี๋ยวผู้ชาย ให้อยู่ติดนี้ละ
โกหกอ่ะ
ทุกคนเอาสี
ไปหยิบไปเร็วไปหยิบ
I guess you're really good at saying what you mean.
มองกล้องมองกล้อง
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name.
โอเค
Porcelain, stuck to your teeth, you got everything. I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, it's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
ยกตรงตัวเดียว